ล่าสุดหนุ่มเขมรออกมาตอแหลกับคนไทยนะครับ โดนคนไทยนำกระทืบนะครับ อ่ากราบสบายดี สวัสดีครับ พี่ๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวภูนะครับเนาะ วันนี้บ่าวภูก็มีเรื่องมานำเสนอเกี่ยวกับหนุ่มเขมรนะครับเนาะ ที่ออกมาทะเลาะอาละวาดที่ประเทศไทยนะครับ โดนคนไทยนำตืบนะครับเนาะ นี่แหละนะครับ ก็กราบสวัสดีเด้อ กราบสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ คนที่ติดตามเก่าแล้วก็คนที่ติดตามใหม่เนาะ นี่แหละล่ะครับเนาะ อ่า คือเขมรคนนี้เพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนะครับ เขามาทำงานที่ประเทศไทยแล้วก็มาก่อเรื่องวุ่นวายอีกแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับ โดนคนไทยนำกระทืบนะครับเนาะ คนไทยถึงกับเอ่ยปากว่าอย่าเก่งกับคนไทยนะครับเนาะ นี่แหละนะครับ คือเอ่อมาอยู่บ้านเขานะครับเนาะ ก็อ่ามาสร้างความเดือดร้อนนะครับ มาเก่งกับคนไทยนะครับเนาะ ทั้งๆที่บ้านตัวเองนะจะไม่มีอะไรทำกินแล้วนะครับเนาะ มาอาศัยบ้านเขาอยู่ เห็นตัวเองมีลายนะครับ สักลายเต็มตัว อย่าคิดว่าตัวเองเก่งนะครับ นะ อย่าคิดว่าตัวเองเก่งนะ ไม่มีใครเก่ง อยู่ในประเทศคนอื่นหรอกครับ ขนาดคนลาวหลายๆคนนะครับเนาะ หรือว่าพม่าหลายๆคน กัมพูชาหลายๆคนนะครับ ก็ยังไม่กล้าเลยนะครับเนาะ เพราะว่าเรามาอาศัยบ้านเขาอยู่นะครับเนาะ ก็ไม่ควรมาทำแบบนี้นะครับ อย่าเหลื่อมล้ำนะครับเนาะ อย่าล้ำเส้นนะครับ นะครับ อย่าล้ำเส้นคนไทยเขานะครับเนาะ เคารพกฎหมาย เคารพกติกาของนักเลงเขานะครับเนาะ เอ่อ เคารพประเทศเขานะครับ ถ้าไม่เคารพประเทศเขาก็ไม่มีที่อยู่นะครับเนาะ นี่แหละ อ่า นะครับ คือคนไทยเขาไม่ยอมแน่นอนนะครับ เพราะว่าเอ่อมาอาศัยบ้านเขาอยู่นะครับเนาะ จะเอ่อมาสร้างความเดือดร้อน มาสร้างพฤติกรรมแบบนี้มันไม่ได้นะครับเนาะ ต้องเคารพนะครับ ขนาดคนกัมพูชา คนลาว คนพม่านะครับ มาทำงานนะครับ มีลูกน้อย ลูกเล็กนะครับ มาเรียนที่ประเทศไทยเขายังรับนะครับเนาะ ย่อก็เพราะเขาอยากให้เด็กมีอนาคตนะครับที่ดีนะครับ ต่อพ่อแม่นะครับ นะ นี่แหละคือสิ่งที่คนไทยเขาให้โอกาสนะครับเนาะ สิ่งไหนเราไม่ควรทำก็อย่าไปทำนะครับเนาะ เพราะว่าเอ่อมันจะไม่ดีกับตัวเราเองนะครับ ประเทศไทยเขาให้โอกาสทุกๆคนนะครับเนาะ ถ้าไม่ทำเรื่องวุ่นวายให้เขานะครับเนาะ เพราะว่าประเทศไทยคือประเทศที่เอ่อ อ่า ให้ความเคารพนับถือคนอื่นนะครับเนาะใครจะมาทำแบบนี้กับบ้านเขาเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับเนาะนี่แหละคือประเทศไทยนะครับเนาะก็ฝากพี่ๆ ทุกคนนะครับเนาะพี่น้องลาวทุกคนหรือว่า เอ่อคนต่างลาวที่มาทำงานที่ประเทศไทยก็อย่าสร้างความเดือดร้อนนะครับเนาะเพราะว่า มันจะแย่กับตัวเราเองแล้วก็ เอ่อคนอื่นเขานะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปรับชมคลิปกัน นิดนึงนะครับเนาะ ถ้าพี่ๆคนไหนมีความคิดเห็น ก็แสดงความคิดเห็นเข้ามานะครับเนาะ เขมรคนนี้โดนกระทืบหนักนะครับเนาะ ไปทุกคนไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ
ไอสัตว์อย่าเก่ง
ฮะ
อย่าเก่งกับคนไทย
เออ เจอแล้วนะ แล้วเรารู้ไหมว่าทำไมถึงจะต้องมาคุยกับเราเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม เรียกมาคุยปรับทัศนคติ
แล้วเมื่อกี้ถ้ามึงเดินไปดีมึงจะโดนไหมคิดว่าโดนไหมคิดว่ามึงโดนไหม
มึงค้ำคอก่อนเรา
แรงมึงคาใจกูเนี่ยคาใจว่า
อ่า
ปีปีก็มีตายยังไงกับบ้าครับมึงไอ้เหี้ย
อยู่เมืองไทยอ่ะทำมาหากินไม่มีใครก็ว่ามึงเลย มึงจะมาเก่งกับคนไทย อยู่บ้านเมืองเขามึงต้องเคารพเขาให้เกียรติเขา
แม่งตามว่าแค่ตีเด็กกูขึ้นเลยสัตว์
ไปนะผม ไปขบวนอะไรเออมาไป
มาใจตีตัวเล็กไง
มึงยอมรับไหมแค่นี้แหละว่ามึงจะทำตัวอย่างนั้นจริงที่ผ่านมา
แต่แต่มือมุกดีนะมือมุกดีอ่ะแต่มือมุกใช้ใช้อ่ะน้องตลาดอ่ะเจงอยู่
อ่ะ คนไทยอะเขาพร้อมให้โอกาสหมดแหละ
เจง แต่ตัวนี้เดินมือมือมือมุกใช้ใช้อยู่ในตลาด เราจ้องที
ยกมือไหว้ขอโทษกล้องทีนี้เนี่ยอ่ะขอโทษคนไทยหน่อย เออแค่นั้นแหละแล้วก็ไม่มีใครยุ่งกับมึงหรอกแต่เมื่อกี้ที่มึงไงเนี่ยกูแค่ถามมึงดีๆมึงผลักค้ำคอกูถูกไหม อ่า มึงโวยวายจริงไหมอ่ะเนี่ยมึงบอกทีว่ามึงโวยวายจริงไหม จริงหรือเปล่าเฮ้ยมึงตอบกูก่อนเออ โอเคแค่นี้
ไอสัตว์อย่า
นี่แหละนะครับ ดูคลิปนี้แล้วนะครับพี่ๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ก็อยากบอกต่างลาวหรือว่าคนลาวที่มาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยนะครับเนาะ จะทำอะไรก็คิดให้ดีนะครับเนาะ จะทำอะไรก็ต้องนึกว่าบ้านเรามีอะไรทำหรือยัง บ้านเรามีอะไรกินหรือยัง นะครับ ถ้าทำไปแล้วมันได้ประโยชน์ กลับมาให้เราเราถึงจะทำนะครับเนาะ ไม่ใช่ว่า เอ่อทำให้เสียหายนะครับเนาะ อย่างนี้มันก็ไม่ได้นะครับ ต้อง ดูกาลเทศะด้วยนะครับก่อนจะทำอะไรนะครับ คนเขมรก็เหมือนกันนะครับ ฝากเตือนหลายๆคนกัมพูชานะครับ จะทำอะไรก็ให้คิดก่อนนะครับเนาะว่าเราบ้านเรามีอะไรกินหรือยังถึงทำนะครับ ทำแบบนี้มันก็เดือดร้อนนะครับ เพราะว่าเขาจะส่งเรากลับประเทศแล้วก็ไม่มีอะไรจะกินนะครับเนาะ ถ้าเราไม่มีประเทศไทยนะครับ ตายแน่นอนนะครับ ไม่มีอะไรกินแน่นอน ไม่มีตังค์เก็บ ไม่มีบ้านอยู่นะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจบ้านเรามันก็ เอ่อเป็นแบบนี้นะครับ จะทำอะไรก็คิดดูคิดเยอะๆนะครับ นี่แหละสิ่งที่คนไทยเขาชอบนะครับ ให้เกียรติเคารพเขานะครับนะครับ ยิ่งคนที่เรายกมือไหว้นะครับ เขายิ่งดีใจนะครับ เขาชอบคนมีมารยาทแล้วก็ชอบคนบริสุทธิ์ใจแล้วก็อย่าออกนักเลงใส่เขานะครับเนาะนี่แหละคือสิ่งที่คนไทยชอบนะครับ ก็ปฏิบัติตามเขาปฏิบัติตามกฎหมาย นักเลงกฎหมายบ้านเมืองนะครับเนาะนี่แหละ สิ่งไหนที่ควรข้ามไปก็อย่าพูดนะครับเนาะอยู่เงียบๆทำงานไปนะครับ ถ้าใครทำงานก็อยู่ไปนะครับ อย่าสร้างความเดือดร้อนเลยนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้บ่าวภูก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะขอบคุณที่ติดตามนะครับ ทั้งคนติดตามใหม่และคนติดตามเก่านะครับเนาะก็ขอบคุณนะครับที่ยังสนับสนุนบ่าวภูอยู่นะครับเนาะบ่าวภูก็จะอัปเดตคลิปลงเรื่อยๆนะครับเนาะอัปเดตวันละคลิปสองคลิปนะครับเนาะนะก็ขอขอบคุณคนไทย และก็คนลาวนะครับที่ติดตามบ่าวภูก็ขอขอบคุณนะครับเนาะกราบสบายดีสวัสดีครับ